เก็บมะม่วงสุก ที่มันสุกเต็มตีนี่นะ เขาจะปาดเอา เนื้อมาแล้วก็เดี๋ยวจะไปกวน ป้าจะไปกวนทำแยมก็ทำมะม่วงแผ่นตัวเลย นี่ป้ากำลังปอก มะม่วงสุกแล้วก็เขาจะ เอาใส่ในถุงไปก่อนเดี๋ยวก็จะไปตั้งก็เมื่อเขาได้เนื้อมะม่วงที่เขา ปาดมาเรียบร้อยละเดี๋ยวเขาจะลงปั่นให้กำหนึ่งก็เพื่อให้มัน เละๆเนื้อมันเข้ากันให้มันละเอียด ในส่วนการปั่น เมื่อเขาเทลงมา เนื้อมันก็จะ ละเอียดขนาด เดี๋ยวเขาจะนำไปตั้งไฟ เขาจะปั่นแล้วจะมัน มะม่วงที่เขาปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้ว เอาใส่หม้อขึ้นตั้งไฟอ่อนๆ แล้วกวนไปเรื่อยๆให้มัน แห้ง ก็ขอสวัสดีกับท่านชมทุกท่านทุกคน ลุงวัดปาธรรมในวัดเกิดเมิน ที่ได้ปาท่านผู้ชมมา กวนมะม่วง แผ่น หรือว่าเป็นแยมมะม่วง อาการวิธีการทำ วิธีการกวนมะม่วง แผ่น
ระวังเรื่องมันกระเด็นใช่นะ
จะเป็นอย่างไร ลุงวัดขอเชิญท่านผู้ชมรับชมแล้วก็ตัวลุงวัดไปจ่วยลุงวัดทำมะม่วงแผ่นตากแห้ง เอาพร้อมกันได้เลยครับ ก็ในช่วงนี่ มะม่วงผลผลิตของหลานเบา โอ้ มัน แก่จัดเต็มตีแล้วสุกขนาด แล้วก็ราคามันก็บ่พอดีตัว ราคามัน ถูกไปนี่ มะม่วงก็เลยสุกนัก ลุงวัดก็เลยจวนกับถึงป้าว่าวันนี้เขาจะมา เก็บมะม่วงสุก ที่มันสุกเต็มตีนี่นะ เขาจะปาดเอา เนื้อมาแล้วก็เดี๋ยวจะไปกวน ป้าจะไปกวนทำแยมก็ทำมะม่วงแผ่นตัวเลย นี่ลูกป้ากำลังปอก มะม่วงสุกแล้วก็เขาจะ เอาใส่ในถุงไปก่อนเดี๋ยวก็จะไปตั้ง เคี่ยวที่บ้าน แล้วนี่เขาเอากำเนื้อมะม่วงสุกก่อนมะม่วงสุกกำลังงามๆเลยโอ้เมื่อเขาปอกมะม่วงเรียบร้อยละได้เนื้อมะม่วงเก็บเต็มถังแล้วนะจ๊ะ ก็เนื้อมะม่วงงามๆก็ส่วนเนื้อส่วนนี้เขาจะไป ตั้งไฟเนาะไปกวนตั้งใส่หม้อกวน ตั้งไฟ เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวลวดจะไปกวนที่บ้านกันเนอะเนาะ เขาจะไปดังเตาถ่านแล้วก็กวนกันที่บ้าน ก็เมื่อเขาได้เนื้อมะม่วงที่เขา ปาดมาเรียบร้อยละ เดี๋ยวเขาจะลงปั่นให้กำหนึ่งก็เพื่อให้มัน เละๆเนื้อมันเข้ากันให้มันละเอียด การปั่น เราจะปั้นให้เป็นมันละเอียด เป็นเนื้อมันละเอียด เมื่อเราเทลงมา เนื้อมันก็จะ ละเอียดขนาด เดี๋ยวเขาจะนำไปตั้งไฟ ปั้นแล้วจะมันเต็มหม้อเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปตั้งไฟเนอะ มะม่วงที่เราปั้นละเอียดเรียบร้อยแล้ว เอาใส่หม้อขึ้นตั้งไฟอ่อนๆ แล้วกวนไปเรื่อยๆให้มัน แห้ง จนมันเหนียวแห้งกวนได้ตีแล้วเขาจะนำไปตาก โอ้ช่วงนี้ก็ต้องโกนๆไปก่อน ก็เพื่อบ่ให้มันไหม้ ไหม้ก้นหม้อ นี่มะม่วงเริ่มเดือดละ เมื่อเขา เอาโกนหรือว่าเคี่ยวมะม่วงมันแห้งงวดไปพอแล้ว เพราะนั้นมันเนื้อเนื้อมันเข้ากันละแล้วมะม่วงก็สุกตัว เดี๋ยวลุงว่าจะยกลงก่อนเนาะลงยกลงใส่ถาด เราอย่าตากแดดไว้ให้มัน แห้งแหมกำหนึ่งเดี๋ยวก็เน่อเนาะ พอดีละดีละดีละเดี๋ยวลุงวัดขอยกลงก่อนเน่อก็เมื่อเขาเอากวนมะม่วงก็จะเหนียว เต็มตี มีกลิ่นหอมละเราก็จะนำมาใส่ถาด ตากแดดไว้ให้มันแห้ง จะทำเป็นแผ่น โอ้โหนี่ ได้อันนี้ตีเริ่มแห้งก็แห้งมีของละ เราก็จะเก็บไว้ ถ้าหากว่าเขาจะกินเนี่ยเขาก็จะเอามานึ่งกันแหมกำ แบบนี้ เก็บจะใจได้ละ ก็เป็นการถนอม มะม่วงไว้กินในยามหน้าที่มันจะบ่มีเดี๋ยวนี้มันช่วงนี้มันนัก แบบง่ายๆ ถ้าหากว่าพื้นที่ใดมีมะม่วงนักๆก็สามารถจะทำ แบบนี้ได้ เอาตาก ไว้แล้วเขาจะถ้าเขากินเขาจะนำมานึ่งแหม สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมอาจจะนักจัดลายที่ติดตามรับชม ในช่องของวัดเกิดเมินมาโดยตลอด ก็ยังได้เหี่ยก็ดีขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัดตัว ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดหนักครับ